เท่ากับ B10 เนี่ย แพงกว่า B20 อยู่50 ตังค์เอง แต่ค่าออกเทลของ B10 เยอะกว่า อัตราสิ้นเปลือง น้อยกว่า B 2 บาท 28 สตางค์ วันนี้ผมมาเติม B10 นะครับ19 บาท 28 ตังค์ เจ๋งเลยฮะ นะครับเปิด B10 19 บาท 28 ตังค์นี่สวัสดีครับวันนี้ก็ นะครับอีกหนึ่งวันเพิ่งเลิกงานมาฮะวันนี้ ช่วงนี้น้ำมันราคาลดลงมากนะ ราคาผมยังไม่แน่ใจเหลือเท่าไหร่ตอนนี้ B20 น่าจะเหลือ สักปริมาณของน้ำมัน สัก19 บาทเหรอ19 บาทหรือเปล่า เพราะว่าปริมณฑล กรุงเทพกับปริมณฑลราคาต่างกับ ราคามันแตกต่างกับต่างจังหวัดนะราคาไม่เท่ากันใช่ไหม ผมเห็นของ B10 ประมาณอยู่ที่19 บาท เท่าไหร่อ่ะ ไม่แน่ใจครับ20 กว่าสตางค์หรือ 40-50 กว่าสตางค์ไม่แน่ใจ แต่ก็คือ B20 เนี่ยมันจะ ถูกกว่าอยู่50 สตางค์เอง นะครับ โดยที่เรารู้นะน้ำมันดีเซลธรรมดาคือ B7 ราคาแพงกว่า3 บาท นะพอ B10 เนี่ยถูกกว่า B7 ห่างแค่ 3% เองนะ ต่างค่าแต่ถูกกว่า B7 อยู่ โอ้ B10 ถูกกว่า B7 อยู่3 บาท B20 ถูกกว่า B7 อยู่3 บาท 50 เท่ากับ B10 เนี่ย แพงกว่า B20 อยู่50 ตังค์เอง แต่ค่าออกเทลของ B10 เยอะกว่า อัตราสิ้นเปลือง น้อยกว่า B20 นึกออกไหม เพราะส่วนผสมมันห่างกันอยู่ 10% วันนี้ผมเลย มาจะลองเติม B10 ดูนะครับผมใช้ B20 มาตลอดนะประมาณปีกว่าๆแล้วใช้ B20 มาตลอด ใช้มาเต็มที่อยู่แล้ว แต่ด้วยความที่ว่า B20 มันต่างกับ B10 อยู่แค่50 ตังค์เอง นั้นเราลองมาเติม B10 ดูว่ามันจะแรงขึ้นขนาดไหน วันนี้ผมกะว่าจะเติม B10 สัก 1,000 บาทนะครับไปเติมที่ปตท.นะปั๊มปตท.เพราะปั๊มบางจากเนี่ยมี B10 ด้วยบางปั๊มไม่มีบางปั๊มมี นะครับวันนี้ว่าจะเติมที่ปตท.เป็น B10 นะครับ ว่าเดี๋ยวไปดูราคากันขนาดไหนตอนนี้เกวัดน้ำมันของผม อยู่ที่1 ขีด นะครับเดี๋ยวผมไปที่ปั๊ม ดูว่ามันจะสัก เท่าไหร่ นะจะเติมอีกสักเท่าไหร่ เติมสัก1,000ว่าจะได้เท่าไหร่แล้วก็ปริมาณของราคาน้ำมันเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก็อัปเดตการใช้น้ำมันโดยปกติผมเติม B20 มาตลอดอยู่แล้ว แต่วันนี้เห็นว่ามันต่างกันอยู่50 ตังค์ลองจะเพิ่มออกเทลให้กับรถสักหน่อย พอ B20 เราเป็นดีเซลเสีย 80% เองไบโอเสีย 20% ถ้าเป็น B10 เนี่ยมันต่างอยู่50 ตังค์เองใช้ B10 บ้างเพราะ B10 ตัวของออกเทลมันเหลืออยู่เท่าไหร่90ใช่ไหม ได้น้ำมันดีเซลอยู่ 90% B20 อยู่แค่ 10% ผมว่าน่าจะ work นะน่าจะ work เดี๋ยวลองเติมดูว่าอัตราจะได้กี่ลิตรหรือยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันที่ปั๊มนะครับโอเคเดี๋ยวไปปั๊มกันละไปดูกันนะครับ นี่ตอนนี้อยู่ที่1 ขีดนะปั๊มอยู่ไม่ไกลผมจะไปเติมน้ำมันเพื่อใส่ให้เต็มๆสักหน่อยแน่ นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับโอเคตอนนี้ก็มาปั๊มกัน ช่วงนี้ก็โอ้ราคาน้ำมันอยู่19 บาท 28นะครับ28 สตางค์เองนี่19 บาท 28นะ เดี๋ยวไปดูก่อน B10 ดีเซล โอเค เนี่ยไปดู B10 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 อยู่ไหนฮะ โอเค โอเค เจอ นี่เรามาเติม B10 กันวันนี้ นะ นี่ฮะ B10 อยู่19 บาท19 บาท 20 28ใช่ นะผมจะเติมสัก 1,000 เดี๋ยวดูว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ ค่าออกเทลมันถ้าเทียบกัน50 สตังค์ใช่ไหม50 สตังค์ จาก B20 กับ B10 50 ตังค์ผมว่า ใช้ B10 นะ B10 ครับ50 ตังค์ B20 มันต่างอยู่50 ตังค์ผมว่า work นะครับ work โอ้ผ่อนมันเนี่ย เปิดยังครับ เปิดแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว
1,000ครับผม
ฮะ
B10 1,000 ครับ
20 1,000
ครับ เติม B10 1,000 บาท โอเค ลองไป ชิมกันสักหน่อย นะครับว่าอัตราส่วนอยู่ที่เท่าไหร่ นะ เรามาดูกัน มันจะได้ของเดิมมีอยู่1ขีดนะผมว่า ดีเซลพรีเมียมนะครับแล้วก็ดีเซลแล้วก็ดีเซล B20 ฝั่งนี้มีดีเซลพรีเมียมกับดีเซลธรรมดา ฝั่งนี้ดีเซล B10 อยู่ที่19 บาทนี่19 บาท 28มันต่างกับตัวโดนอยู่ไอ้โดน18 บาท กับ B20 ที่นี่ไม่มี B20 ใช่ไหม
B10 ไม่มี
มี B10 อย่างเดียวนะโอเค
ถ้าดีเซลอันนี้
พรีเมียม
เหลือ 26
26 บาท
ต่างกันเยอะเลย
ต่างกันเยอะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้เท่าไหร่ นะฮะ ไปดูกันว่าได้เท่าไหร่ ได้กี่ลิตร 1,000ว่าจะได้สักกี่ลิตร ตอนนี้ อยู่ที่737 ลิตร38 ลิตรแล้วนะ ประมาณ38 ลิตร40 ลิตร เมื่อก่อนเนี่ย 1,000 นี้ได้ไม่เท่าไหร่นะตอนนี้30 40 45 ลิตรอะ โอ้โห นี่ท่าน <laughs> น้ำมัน19 บาท 1,000 ผมว่าเต็มถังอะ ผมมีอยู่ขีดเดียวนะเกือบเต็มถังเลย
ไม่ถึง 1,000 เลย
ไม่เต็มเหรอ
มันเต็มกล่อง
เต็มก่อนใช่ไหมเอาเท่าที่ได้
เอาอย่าง
ครับผม ตอนนี้ได้900
140ได้
ได้ครับ ก็แค่940เต็มถังก็3ขีด โอ้ยช่วงนี้น้ำมันอย่างนี้เนี่ยน่าเที่ยวไกลๆนะเสียอย่างหนึ่งว่า ไวรัส <laughs> ไวรัสระบาด นะโคโรนา เดี๋ยวไปอัปเดตกันสักหน่อยแน่ สรุปแล้วคือ940 บาท ครับ
เอาบินไงพี่
ไม่ต้อง ปั๊มปตท.โอเคเลยนะ เดี๋ยวเราไปคุยอัปเดตสถานการณ์กันสักหน่อยแน่ ตอนนี้ได้น้ำมันมาเต็มถังเลยนี่ครับ เต็มถังเปี้ยๆ
ผมครับพี่
ครับผม โอเค นะเดี๋ยวตอนนี้ก็คุยกันสักหน่อยแน่ นะคุยกันที่ปั๊มน้ำมันนี่แหละ ตอนนี้ราคาผมใช้น้ำมันเติมดีเซลไปที่19 บาท 28 สตางค์ นะครับ19 บาท 28 สตางค์ ยังไงอะ happy น้ำมันดีเซลราคา19 บาทอยู่ที่เติมกับเต็มถังอะ ตอนนี้เต็มถังน่าจะประมาณผมว่า1,000 1,200 1,300น่าจะเต็มถัง40 กว่าลิตรอะนะ40 ลิตรมัน45 ลิตรเพราะว่าของผม มีอยู่แล้ว1 ขีด เติมเต็มถังไปได้อีก3 ขีด ที่เป็นดีเซล B10 นะ น่าจะ work นะถ้าตามการคาดการณ์ work มากเพราะน้ำมันถูก ใช่ไหม เดี๋ยวขอปิดกระจกหน่อยแน่ น่าจะ work มาก น้ำมันช่วงนี้ของปตท.ก็จะ อยู่แถวประมาณว่า นะปตท.เขาไม่มีเขามีปตท.มีกี่ตัวของน้ำมันปตท.เดี๋ยวเราไปดูราคาน้ำมันกันสักหน่อยแน่ครับโป๊ะ นะปตท.มีศูนย์ฟิกนี่ปิด 2 ทุ่มหรือเปล่าไม่รู้นะ ศูนย์ฟิกเนี่ยไม่รับเปลี่ยนยางนะผมโทรมาสอบถามแล้ว ตอนผมอ่ะเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านเหมือนกัน ศูนย์ฟิกตอนผมจะเปลี่ยนยาง รถกระบะผมเนี่ย ยางชุดใหม่ตัวนี้ที่ซื้อมาเนี่ยผมโทรมาถามศูนย์ฟิกนะ เขาไม่รับเปลี่ยนให้ ปะเปลี่ยนให้นะมีการปะยางให้เป็นยางแบบปะแบบอะไรนะ แบบจุกอะนะครับปะแบบจุกไม่ได้ปะในนะ50 บาทผมจะมาปะแต่ไม่รับเปลี่ยนยางให้เพราะว่า ไม่รู้ดิเขาบอกเขาไม่รับเปลี่ยนยาง ผมกะว่าจะมาเปลี่ยนยางว่ากี่บาทเลยต้องไปเปลี่ยนร้านที่ผมไปเปลี่ยนร้านพดุงศักดิ์ก็เส้นละ100ก็โอเคแต่ที่นี่เขาไม่รับเปลี่ยนยางนอกจากคำว่ามาเอาแม็กของเรามาเปลี่ยนใส่กับยางเขาว่าเขาทำให้แต่ถ้ามีแม็กของเราเองกับยางของเขาเขาไม่เปลี่ยนให้ นะ แล้วก็เราไปดูราคาน้ำมันฝั่งโน้นกัน นะไปดูกันเลย โอ้เจ้าคุณย่าผมนี่ก็เทพเหมือนกันนะ ไปดูราคาน้ำมันตรงที่ โซน บริเวณ ราคาเต็มๆของเขาเนี่ย ว่าราคาเท่าไหร่ ปั๊มปตท.ตรงนี้อยู่บริเวณทางขึ้นเขาป่าตองนะใครที่อยู่ขึ้นของป่าตองเนี่ยปตท. station เนี่ยอยู่ทางขึ้นเขาเลยฮะ นะครับวันนี้เรามาดูกันอยู่ใกล้ๆผม ดูกันชัดๆเบนซินแก๊สโซฮอล์95 20 บาท 44 สตางค์ เบนซิน แก๊สโซฮอล์91 21 บาท 19 สตางค์ เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 17 บาท 43 สตางค์โหใครใช้ E20 นี่ฟินเลยนะท่าน <laughs> โห E85 เบนซิน แก๊สโซฮอล์ E85 15 บาทอ่ะโอ้โห ดีเซลพรีเมียม26 บาท 13 สตางค์นะครับ26 บาท ส่วนดีเซล B7 มันไม่เขียน B7 นะไม่เขียนดีเซลธรรมดา22 บาท 28 สตางค์อ่ะคนที่ใช้ทั่วๆไปถ้าคุณไม่ได้ใช้พรีเมียมอ่ะคุณใช้ตัวดีเซล ธรรมดาอยู่22 บาท 28 สตางค์ วันนี้ผมมาเติม B10 นะครับ19 บาท 28 ตังค์ เจ๋งเลยฮะ นะครับเปิด B10 19 บาท 28 ตังค์ปตท.ปั๊มนี้ไม่มี B20 นะบางปั๊มมี B20 แต่ปั๊มนี้ไม่มี รอบนี้ก็คือเหมือนกับว่า โดยที่ผมเห็นของค่าเขานะเดี๋ยวก็เหมือนเพื่อนๆอ่ะผมว่าเปลี่ยนให้ดูเพราะนะผมจะใช้ B20 มาตลอดอยู่แล้ว เรื่องของ B10 เนี่ยไม่มีปัญหาที่ผมจะใช้หรอก สบายสบายชิวสำหรับผมเลยถ้าใช้ B20 เนี่ยผม happy อยู่แล้ว B10 ด้วยความที่มันต่างกันอยู่แค่50 สตางค์นะครับ50 สตางค์มันไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็ค่าออกเทนมันต่างกันอยู่ 10% ผมเลยลองใช้ B10 ดู นะครับเพราะถ้าว่าต่างกันอยู่สัก2 บาทเนี้ยโอเค ยังน่าสนใจที่ใช้ B20 เพราะผมใช้ B20 มีปัญหาแต่ด้วยความที่มันต่างกันอยู่แค่50 ตังค์ถ้าอย่างนั้นคุณใช้ B10 ดีกว่าไหม นะจะลองดูว่าถ้าใช้ B10 เนี่ย เห็นเพื่อนบางคนบอกว่าอัตราความสิ้นเปลืองของ B10 มันสิ้นเปลืองน้อยกว่า B20 ใช่ไหมยิ่งถ้าผมเคยใช้ B20 กับ B7 เนี่ยแน่นอนครับ B20 สิ้นเปลืองกว่าเยอะแต่ถ้า B10 เนี่ยราคาถูกกว่าอีก3 บาทอ่ะ จาก B7 ห่างอยู่ 3% เป็นแนวทางนะเพื่อนนะเป็นแนวทาง คุณใช้ B7 คือน้ำมันดีเซลปกติที่คุณใช้อยู่แหละนั่นคือ B7 ถ้าคุณใช้เกรดพรีเมียมโอเคน้ำมันดีเซลแท้ถ้าคุณใช้ B7 เนี่ยน้ำมัน B7 ต่างกันอยู่3บาทแต่ความที่ B10 กับ B7 ห่างกันแค่ 3% นะท่าน B7 กับ B10 ห่าง 3% ถ้า 3% เนี่ยคุณคิดว่า คุณใช้ B10 ดีไหม มีผลหรือเปล่าแค่ 3% น่ะ ความรู้สึกผมนะเอาผมเป็นตัวตั้ง ผมว่าไม่มีผลนะ 3% นะไม่มีผล คนที่ใช้ B7 เนี่ยคุณไม่ใช้ที่ B10 เถอะ ถ้าความ ที่เขาผสมมันอย่างนั้นจริงๆนะ แต่เราไม่รู้ว่าที่เขาผสมมันจะเป็น B10 กับ B7 จริงๆหรือเปล่าใช่ไหมเพราะดีเซลธรรมดาเขาไม่ได้เขียนว่าเป็น B7 แต่น้ำมันจริงๆเขาเป็น B7 คนที่เป็นแนวทางผมเป็นแนวทางให้เพื่อนแล้วกันห่างกัน 3% แต่ห่างกันอยู่3บาทนะครับดีเซลอ่ะ26บาทกว่ากับ19บาท28เนี่ยผมวันนี้มาเติม 1,000 บาทเนี่ยน้ำมันผมอยู่แค่ขีดเดียวเติมไปอีก3ขีดแต่เรามาดูกันว่าอัตราความสิ้นเปลืองเมื่อใช้แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เราไปดูชิวกันนะเพื่อนนะนี่ปตท. Station อัปเดตการใช้น้ำมันอีกแล้วครับช่วงนี้ก็อัปเดตการใช้น้ำมันเรื่อยๆ นะครับ ผมจะเดินทางไปประมาณสิ้นเดือนนะตอนช่วงไปนครประมาณใกล้ๆสิ้นเดือนนะครับช่วงนี้ยังอีก 3-4 วัน แล้วก็อัปเดตสถานการณ์อัปเดตเรื่องของ การมาเติมน้ำมันช่วงนี้น้ำมันมันถูกผมไม่รู้ว่ามันจะลดลงกว่านี้อีกไหมนะ น้ำมันนะ ตอนนี้มาเติมนะวันนี้19บาท28สตางค์ ผมว่าเดี๋ยว ไปเติมนะครับเดี๋ยวถ้ามันลดอีกตอนเดินทางยิ่ง happy ใหญ่ เต็มถังวันนี้จ่ายไป900ของเดิม1ขีด มี1ขีด มันยังว่างอยู่3ขีดใช้ไป940บาท ถ้าคาดอยู่นะ940บาทผมว่าถ้าเต็มถังน่าจะอยู่ที่ 1,200 หรือ 1,300 โดยที่คาดไว้นะ ถ้าน้ำมันหมดเลยนะแต่ตอนนี้มันประมาณอย่างนี้ happy ดีเทค <laughs> นะครับก็อัปเดตนะอัปเดตเพื่อนๆเรื่องของน้ำมันนะครับคุยกันเรื่อยๆผมก็เป็นผู้ใช้จริง นะครับผู้ใช้จริง เอาบอกเพื่อนๆ กันว่าเป็นผู้ใช้จริงเมื่อเป็นผู้ใช้จริงเราก็มาอัปเดตแล้วก็ใช้งานจริงๆถ้าเอาความคิดผมเลยณตอนนี้ มีน้ำมัน เกรดพรีเมียมคนที่ใช้พรีเมียมคือไม่ว่ากันเขามีสตังค์ที่จะใช้พรีเมียม ผมเป็นคนสตังค์น้อย นะครับผมก็หาเกรดน้ำมันที่ผมรถยนต์ผมรับได้รถผมก็เชฟโรเลตโคโลราโด โดยตอนนี้ที่ผมใช้อยู่คือ B20 ใช้มาปีน่าจะปีนิดๆแล้วครับปีเดือน2เดือนได้ประมาณนั้นนะครับ โดยเฉลี่ยผมใช้ B20 มาตลอด วันนี้เป็นครั้งแรกที่มาเติม B10 ด้วยความที่ B10 กับ B20 ราคา B20 ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ น่ามันห่างอยู่50ตังค์18บาท 18 บาทเท่าไหร่อ่ะ18 บาท 80 กว่าสตางค์มั้งนะครับ80น่าจะ80 กว่าสตางค์ ใช่โดยประมาณนะ70 กว่าสตางค์หรือ80 กว่าสตางค์นี่แหละนะครับมันห่างอยู่ประมาณ50 สตางค์กับ B10 ตอนนี้ B10 อยู่ที่19 บาท 28 สตางค์ มันจะห่างกันอยู่50 สตางค์ โดยที่ว่า B10 กับ 20 ค่าออกเทนมันต่างกันอยู่แค่ตั้ง 10% นะเพราะ B10 B20 เห็นไหม B10 มัน90 10ใช่ไหมถ้า B20 มันคือ80 20ใช่ไหมมันต่างกันอยู่งี้ แต่ถ้าเป็น B7 คือดีเซลปกติ ตอนนี้ดีเซลปกติอยู่ที่26 บาทกว่านะห่างกันอยู่3 บาทอ่ะ26 บาท 28เหมือนกัน ห่างกันอยู่3 บาท คนที่ใช้ดีเซลปกติผมแนะนำเลยหันมาใช้ B10 เถอะ เพราะว่า 7% กับ 10% ห่างกัน 3% ผมว่าค่าไม่รู้สึกด้วยซ้ำอ่ะลดอ่ะ นอกจากคนที่คุณใช้พรีเมียมนะครับดีเซลพรีเมียมเลยว่าไปเลยนะ แต่ถ้าคุณใช้ B7 หันมาใช้ B10 ผมว่า save อีก3 บาท อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะผมแนะนำได้อย่างนี้เพราะตอนนี้ ผมใช้ทั้ง B10 ทั้ง B20 แต่ตอนนี้โดยที่ความว่า B20 กับ B10 มันห่างกันอยู่ตั้ง 10% นะเรื่องของค่าของน้ำมัน แต่ราคาห่างกันแค่50 ตังค์ผมเลยมาดูว่าผมเลยมาลองเติม B10 ดูเพื่อ อัตราความสิ้นเปลืองมันจะน้อยกว่า B20 ถ้ามันน้อยกว่าก็ถือว่าเราใช้คุ้มของอัตรา B10 นะใช้ B10 คุ้มกว่า B20 ถ้าอัตราสิ้นเปลืองมันน้อยกว่าแต่โดยหลักเราก็ไม่รู้ว่าอัตราสิ้นเปลืองมันจะมากน้อยเท่าไหร่ลองขับทางไกลอยู่ตอนนี้ผมมาเติมไว้ก่อนเพราะน้ำมันมันลดมาที่19 บาท B10 นะ19 บาท 20 สตางค์ส่วน B20 ของบางจากมันอยู่ที่18 บาทประมาณ80 กว่าสตางค์อยู่80 กว่าสตางค์โดยประมาณนั้น ผมเลยเรามาดูว่ามันสิ้นเปลืองขนาดไหน เดี๋ยวผมเดินทางไกลวัน ประมาณตอนใกล้ๆสิ้นเดือนนะเดินทางไปส่งลูกที่นครนั่นแหละถึงจะอัปเดตได้รู้ว่ามันสิ้นเปลืองมากขนาดไหนเดี๋ยวตอนนั้นจะอัปเดตให้อีกทีว่าเราใช้แล้วสิ้นเปลืองขนาดไหน นะครับเป็นแนวทางเป็น guideline เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกัน นะครับ มาเป็นแนวทางนะครับ ไม่พูดถึงเรื่องต่างๆพูดถึงการใช้งานจริง ผมว่าตอนนี้ B10 work กว่า B20 กับ B7 อ่ะ work กว่าเพราะว่าราคามันถูก กับ B20 แค่50 สตางค์แต่ออกเทลมันได้มากกว่า <laughs> นะครับ ถ้าแนะนำก็ผมแนะนำ B10 นะตอนนี้ นะแต่ใครจะให้ถูกที่สุดก็ B20 อ่ะต่อลิตรก็50 ตังค์50 ตังค์ต่อลิตรเอง โอเคยังไงก็ ฝากคลิปนะครับผมทำเรื่อยๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปในทั้งใน Facebook Fanpage และก็ใน YouTube นะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง อัปเดตเรื่องราวเรื่อยๆที่ผมทำอยู่ ก็เกี่ยวกับน้ำมัน การเดินทางการท่องเที่ยวต่างๆนะครับ การกางเต็นท์นอนเต็นท์นอนในรถ มีโอกาสก็อัปเดตให้ดูเรื่อยๆ การตกแต่งรถของผม ผมมีแปลนตกแต่งนี่อย่าเปลี่ยนสีนี้ให้เป็นสีฟ้านะครับ สีกรอบต่างๆเนี่ย ลูกขอเป็นสีฟ้าผมต้องเปลี่ยนนะครับ ดูว่าจะได้ทำยังไงขนาดไหนอีก แต่ตอนนี้ก็อัปเดตเรื่องของน้ำมันกันเรื่อยๆนะครับ เราใช้งานจริง เติมกันจริงๆ แล้วก็ อัปเดตให้ฟังเรื่อยๆ ถ้าถามคอดีเซลแบบผมนะ ผมมีคนมีสตังค์พอมีใส่ ไม่ได้มีตังค์เยอะ ถ้ามีตังค์เยอะผมอาจจะใช้พรีเมียมอย่างเดียว มันเร็วแรงก็แล้วแต่นะ แต่ตอนนี้ผมว่า B10 ดีที่สุดณตอนนี้ เพราะราคา B10 20 ถ้าคุณมันห่างกันแค่50 ตังค์ใช้ B10 เจ๋ง กว่า เพราะออกเทลสูงกว่า นะยังไงก็ฝากติดตามกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับผม